ฝากเฟซเขาไว้
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับน้องสาวหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง
อ่าน้ำเต็มเลย
มื้อนี้สองแม่ลูกเพิ่นสิพาไป หว่านแหเอาปลาอยู่หนอง สิหว่านเองบ่ น้ำคลองใส่ไก่ คลองสองปีเฮาเต็มเลยพี่น้องนี่ สบายดี สบายดีป้าลุง คันเว้าเรื่องตึกปลาแหละมั่งขนาด
ก็หวานเลยนะ
หว่านได้ก็ได้ขอแต่ให้มันได้ปลา
อุ้มเอาละอุ้มเอาละ
เจ้าสิไปหว่านให้ได้
หวานลงจันเหรอ เจ้าก็ตั้งซักลงโลด
อ้าวหว่านสิหว่านหม่องใดเดี๋ยวนี้
จับคนจับคน
คันอยากให้มันได้หลายมันต้องทั้งพุ่นนะมันเลิกกว่าดิ คือว่าแล้วปลาเซลๆอยู่ ตั้งนี่บ่ ปลาพี่น้องผู้ปลาบ่อนแล้วๆ อ้าวโลย คือบ่ลงไปผู้ชะนอนมันบ่มีที่ดินได้
เพาะจับคน จับบังคับก่อนอย่าตั้งนะใกล้ได้มาสิเตะโทรศัพท์ เอาเลยป่ะ
แล้วแต่เนาะ
ลงงุ้มเด้อ
โอ้ยบ่ได้ลงได้บ่ได้ตึกก็ลงเอาโลดเด้อ
แน่นี่ป่ะ
โอ้ยตึกเทิน
บริตึก โอ้เยี่ยมเยี่ยม
อย่าเยี่ยมคันมีปลาก่อนยังว่าเยี่ยม
จับคนจับคนจับคนจับ เดี๋ยวน้ำเดือดจัก <laughs> เลย นี่ใส่อันนี้แฮนะ
มาพระองค์นะ เออเบิ่ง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  แม่ไปใส่
นี่ทำ
แม่ลงน้ำ อืม
ว่าวแล้วมันบ่เลิก
เออถ้าเบิ่งแม่นี่
เปลี่ยนคนนั่น
เออแม่กำลังสิขึ้นมานี่ถ้าเอาปลานี่ ถ้าเอาปลา ถ้าเอาปลาถ้าเอาปลา
คือบ่ตื่นบ่ตักมัน
โอ้ยบ่ถึงเอาปลา อืม ปลด แกงขึ้นมาโลดตัวใดสิเอาน่ะ
เอาเบิดนี่แหละนี่มีแต่ปลาตะเพียน
โอ้ตัวน้อยๆก็จะเอาบ่
มันบอกเป็นปลาจีนนะลูกปลาตะเพียน
โอ้ยปล่อยปล่อยตัวน้อยนะ
เอาเบิดเอาเบิดเอาเบิดโอ้ย
ตัวน้อยๆชำเล็บมือนะ
เออเพื่อสิตึกได้
โอ้โห
เปียกเลยนี่
ตัวน้อย
หันมาทางนี้สิเห็นหนังเป็นยังไง
มาเนาะ
เก่งบ่
ได้จักโต
เสีย
ปล่อยไปลูกปลานิลนะโอ้ย
ใช้ปลานิ่นนี่ใช้ปลานิ่นปลานิ่นเลย
อ้าวปลานิลสองสามโต
บ่อยลงตัวนี้เลยเป็นยัง
อืมจะไปปล่อย โดย ปลานิล
นี่สามตัวปลานิ่น
เออเออเอาอันนี้อันนี้
เอาใส่ลูก เห็ดดีๆเลย
ตึกเอาปลานิลใหญ่นี่ติ
ห่วย น้ำดึกเถอะ
โทรไปตึกทาง
ทำไม
ทางหมองมันสิได้ปลาใหญ่อยู่แล้ว ปล่อยตัวนี้มันน้อยลูก
มันลึกว่าทางไหนเลย
โอ้ยแม่ลูกไปถิ่มป้ายังต้องไปป่านลงไปเอาไหม
ฮะ
ลงไปเอาไปปล่อยไหม
ปลา
ตะเพียน
ปลาตะเพียนนะจับคนจับคน ไอ้ตัวมันมันคน
ใช้ลูกใช้
นี่ดาปะ
เออได้อีกตัวเลย
เจอ
สี่
ที่คนเดิน
สี่ตัว เว้าดูสี่ตัว โอ้เก่งเก่งเอาเอามาอีกบ่
เอามาแล้ว
ได้สี่ตัวห้าตัว
ห้า
ไป อย่าถอนหายใจอย่าถอนหายใจ พูนเจ้ผู้ก็ได้เจ้ผู้ก็ได้เจ้ผู้ก็ได้นะ
ไปเลย มาลูก
ไปยัง ยังไปนะแม่นั่น
ไอ
เออแม่สิตึกอยู่พุ่น
ลูกไปบ้านนี่มา
เออไปก่อนไปก่อนจังไปน้ำลัง
ว่าที่
เออไปไป ไปทางแม่นะแม่สิไปตึกทางน่ะ ขึ้นว่าแม่สิพาเมื่อ
ว่าที่
เออว่าอีก อืม
ไป
อืม โอ้เก่งเว้ยหิวป้าก็ได้ตั้งหาโต้ผู้
จอน
โดย เก่ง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  คนถือขู่เขานี่เก่งขนาดป้าลุง สี่ฮอดสองปีแล้วเก่งแล้วนี่ยังอีกหกมื้อ ก็ฮอดสองปีเต็ม ยังอีกหกมื้อก็ฮอดสองปีแล้วเด้อนี่เด้อ นี่เอาลงวังเจนี่หรือว่าแถวใดก็ได้ถ้าพังนี่มันอันนั้นแล้วนะ มันน้ำเลิกเด้ กองเชียร์กองเชียร์อย่ามาออกเด้อถือกองเชียร์เด้อ
เนี่ยออกมาใกล้แล้วลูก มาใกล้เลย
เออยืนท่าแม่ยืนท่าแม่นี่ นั่นแหละ
มือสิ
อาชีพรับรองน้ำเพียงคอ
เออเดี๋ยวเขาไม่ได้ลงไหนทนามเลยขอขึ้นมาแล้วไหน
เอา เอาขึ้นมากันเลยแต่ได้ตัวตึกลง
ตัวว่าอยู่นี่นี่
เอาก็บอกว่าทางนี้มันน้ำเลิก ก็บ่สายเนาะป้าลุง
แม่
อืม
ว้าย
โดย
เออบ้าบ้ากิน
เลยนี่ใส่บ่ได้เห็นแย่เฮลงวางไหน
วางลงไปโลด
เลย ไม่เอาบ่ได้
หมอยก็มุดหาตี
ไป
เปียกแล้วพันยังสิให้เปียกน้ำกันเนาะก่อน
โอ้ย
ขึ้นมาขึ้นมา ตึกตักบ่ หืม
บ้า
บ่ บ่ก็บ่ได้กินเลยลูกเอ้ย
โว้ด้วยวะ
บ่เพราะว่า
แกไม่ใช่จอมสาดมันน่ะ
พี่พี่กองเชียร์ ตึกอยู่ลูกตึกอยู่
เฮ้ยมาถือจอมสาดมันเลย
อย่าไปสิ กองเชียร์กองเชียร์ โอ้ยมันสิได้ป้าอยู่บ่ไปฮื้อขึ้นหมดเลย โอ้ย
อู้อยากรู้ผมพัวลงอยู่ เลิกเลิก
อย่าย่ำไปล่ะอย่าย่ำไป เดี๋ยวตึกตักตึกตักอยู่นะ กันถือกับปลาขาวหน่อยตัวหนึง ถือกบหน่อยตัวเดียว กับปลานิลตัวเดียว ปลดออกปลดออก โอ้ประมาณเลย
บ้า
ประมาณเลยนะลูกเนาะโดย
มันกิน
บ่มานดิ
ผู้ผู้ป้าทางน่ะป้ามันอยู่ทางน่ะ
นี่ตัวตึกบ่ได้ ไปทางใดก็ไปปลดออกแล้วไม่ปลานะ
ออกแล้ว
เดี๋ยวยังแบบๆอยู่นะ
บอกมาลูกบอกมาแม่สิเอาลงตัวนี้บ่เอา
บ่เอามาหน่อยมาหน่อยบ่ลงไปได้
ไอ้น้อย
น้อยบ่เอาเอาแต่ตัวใหญ่
ตัวน้อยได้ได้ไหนไอ้นี่ไอ้
เอาแต่ตัวใหญ่ลูกเอาแต่ตัวใหญ่
ได้ได้
ถ้าไปเอาตัวใหม่ถ้าไปเอาตัวใหม่
ไอ้บ้า ไอ้บ้า มาด้วย
มันอยู่ทางไหน
ปวดเถิน
ไอ้น้อย
ปล่อยลงปล่อยลง
ไปลูกไปผูกยางไว้ผูก
ไปไปไป ไปเอาทางใหม่เออไปเอาใหม่ไปเอาใหม่ ไปทางใดไปทางใด โอ้ย
เดี๋ยวพี่ขับมึงละ โอ้ยรถก็มันอยู่ให้ลงทางนี้
โอ้ย ลูกก็ โอ้ยหญ้าพานขอเลย <laughs> พานคอ
อู้มาเนี่ยเฮ้ย
ไปยัง
เก็บไปจัก
แม่ น่ะกันว่าหรือคือหรือไง บ่เจ็บลูกบ่เจ็บ สลองลงไปโลด
โอ้ยมันก็เจ็บตัว มันจะยืดทำไม
เอา มันจัง
ถอดถุงเสื้อมาลงมา
ค่ะ อย่า
ถอดถุงเสื้อลงมา
โอ้ยคนนี่ดิซะ
มาไม่คุณค่ะ
โอ้ยอย่าว่า
รถนี้แม่
เออถามอยู่นี่แหละให้แม่ตึก
รถนี้ รถนี้
โอ้ยกันได้ตัวหนึ่งแล้วบ่บุญ
รถนี้
บ่ลงได้ ลงนี่ได้น้ำลึกกระโดด
บน
ถือปลาถือปลาชนแม่ขึ้นมานี่
อุ้ย
นะนะมันสิไปเอานี้เอาเอาออกใกล้ๆมันสิต้นลงน้ำมันสิต้นลงน้ำมันออกใกล้ๆ โอ้ยตัวหนึ่งก็บ่ได้ดอก โอ้ ชิดออกใกล้ๆนะกัว
ดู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 
มามามาสิตึกนี่ ขึ้นมาขึ้นมา ปองไว้เฮียนะเอาขึ้นมาเลยสิไปตึกทางนั้น
ทางไหน
ทางนั้นมันยังเลิกมันยังปลาไหล
มันบ่มี
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
มันปืนในขี้ต้มแล้วมันเมื่อย มือพี่น้อง ไว้ อู้ขี้ต้มมัน <coughs> ถ้าได้หาโตหนึ่ง นะเดี๋ยวมาดู เดี๋ยวมาดูหน่อยหน่อย นะเดี๋ยวขึ้นมาเบิ่งดู ไอ้ก้อน เดี๋ยว
นมแม่ นั่น
นะเจ้าหน่อยพอเอามาเจ้าหน่อยพอเอามา
นม อืม
ใช้ต้มอยู่ใช่
นี่นม
อืมไม่จิตเอาให้
พูนปลาน่ะ
อ่าตึกกลางๆโลดเฮ้ยจ้าผู้ลงไปนะ ผู้ เลิกเลิกหนึ่ง
ยังเหลือเพียงแอว
แต่น้ำนะบ่ฮอดน้ำนะ
ก็นี่เด้นี่
โอ้ยกี่ต้มนะเพียงหัวเข่าบุญเฮ้ย
บ่ได้มี
บ่มีกี่ต้มบ่
ท่วมแต่ลังตีน ทางนั้นน่ะแม่นขึ้นคือ เอาเลย มันคือบ่ตึกบ่ตักนะ
อืม เฮ้หน่อยค่อยว่า
เนาะบ่ได้บ่ถือจักโต
ฮะ
โอ้ย
เฮ้หน่อยเขาว่าเฮ้ยนะ
ใหญ่ก็แหบ่
หึ
ปลามันใหญ่ก็แหบ่
อืม มันอะไรพี่น้องเอ้ยกี่ต้มหลายอุ้ยบืนขึ้นจนสิบ่ได้เมื่อย ไหว ได้กินอยู่เฮ้ย สองบาทแล้วเมียบาทแรกยังเอาไปกินเลยฮะ
มันคือกว่าเนาะ
อืม
มันจะไปกินบ่นี่
บ้านนี้เฮ้ยเฮ้ยมาคอยตึกเองอีกนะ
มันไปไส ปลาที่เชี่ยวๆอยู่
โอ้ย
อุ้ย
อีหยังลูกอุ้ยนั่นๆๆลูกลูกลูก มาตรงเนี้ยเต็มเลยนะ อุ้ยอีหยังไผนี่ก๊อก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 
น้ำมัน อะไรอุ้ย
อุ้ย
นั่น
ตุ๊กตุ๊กตุ๊กอีหยังไผนี่
น้อยน้อย
หือ
แม่น้อย
โอ้ยปลาหน่อยบ่
ไอ้ ฮะ
ไผนะลูก บุบ่ บุขี้ดื้อบ่เบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่สิให้บุ บุบักลาอยู่แล้วบักลาให้แล้วลูก เพศมันบุ
ตุ๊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  ดา อืมอืม
ไปยัง เอาเอา
แจ้งไปหาเลยเด้อ เดี๋ยวไม่ป้าคือป้าแม่งไปแล้ว
นี่น้อยน้อย พี่ป้าอยู่นี่ลูก โอ้ยไทยให้เอามึง กูรอมันบ่เรือ เอาใส่ลูก
โอ้ น้ำเย็นอันเลย
เลิกป้านนะบ่เฮ้ย
แถวแถวนี้เพลงคอ
น่ะ
น้องเลิกทั้งนี้เนาะ
ป้านอยาก ป้านอยากให้คอยหวานลง
แต่ปลามันคือบ่ตึกบ่ตัก คือว่าปลาหลายดีโล
นี่นี่ลาทานี่ ทาเอาป้านะพ่อนี่
มีแต่ปลานิลบ่
เอาเราไปปีกให้ประคำนี่
ชอบบ่
โอ้โหสองกับตูน
ไอ้ไอ้
เอาอีด เพาะได้ยินอยู่
ไอ้
เก็บเอา
อย่าจับเด้ออย่าจับเด้อก่อน
อย่าจับแม่จับเองมันสิบาดมือ มันตีลังกาใส่เลยนะ
โอ้ จับ จับเน่
มันเฮโน่
บ่ตับบ่ตับ
เนาะ
จับเน่
ยืนให้แล้วลูกยืนให้แล้ว
จับเน่มา
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเชียวให้นี่
จับเน่
นี่หลุดมือเลย
อย่ามองอย่ามอง
ได้
เออเดี๋ยวพอเชียวให้ดอก
อย่าออกมาพี่พอสีแกงขึ้นเทิง
อันนี้มันต้นน้อยว่ากันตามเนาะ
บ่ได้กินดอกพี่น้องไม่มีติถิ่ม
มีแต่ปลานิล
เอามา
ตัวหนึ่งพอหลุดมือซับ
ตัวใหญ่นะ
อ่าอันนี้ต้องได้ปลา ตอนนั้นมันบอดนี่มันบ่ไปดอกปลาในนอง
ไปแล้วพี่น้องเอ้ย พอกันใหม่คลิปหน้านะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์
ไปไว้เท
ไป
กลัวได้สองตัวเถอะนะเมียได้หา
ไปเลย
ไปแล้ว บ่ทันกินเลยเนี่ย
เอาของโค้มาทางนี้ไปดิ